ชายปริศนาที่ปรากฏตัวออกมาก็แปลกใจทำไมเด็กปีศาจนั่นถึงยังไม่ตาย แต่สิ่งที่ตายกลับเป็นของที่ให้ไปส่ง โนที่เห็นชายปริศนาก็ถาม นี่คุณเป็นคนที่ว่าจ้างเด็กคนนี้อย่างนั้นหรอ แต่ชายปริศนาก็บอกเปล่า ฉันเองก็ถูกว่าจ้างมาอีกทีหนึ่งว่าแต่นายเป็นคนจัดการเจ้าตัวนั้นอย่างนั้นหรอ โนนั้นก็ตอบรับ ผมเป็นคนจัดการมันเอง ถ้าหากจะให้ผมชดใช้ผมก็ยินดี แต่ชายปริศนาก็บอก ใครจะทำให้ของเสียหายฉันไม่สนหรอก ที่ฉันมาที่นี่ ก็เพราะฉันต้องการเอาเด็กคนนั้นกลับไป โนที่ได้ยินแบบนั้นก็ดีใจ คิดว่าชายปริศนาคนนี้จะพาโลโร่กลับบ้าน ชายปริศนาก็บอก ใช่ฉันจะพาเด็กคนนั้นไปส่งที่บ้าน เพราะมันทำเงินได้ดียังไงล่ะ พอพูดจบชายปริศนาก็ได้พุ่งเข้ามาโจมตีโลโร่ทันที แต่โนก็ parry เอาไว้ได้ โนนั้นก็ตกใจพร้อมกับที่ถาม นี่คุณคิดจะทำอะไรนะแต่ชายปริศนานั้นกลับตกใจยิ่งกว่า ที่โนสามารถปัดป้องกันโจมตีของเขาได้ ชายปริศนาก็ได้ถอยออกมาพร้อมกับที่บอก ฉันไม่รู้หรอกนะว่าเด็กคนนั้นชื่ออะไร แต่ช่วยส่งเด็กคนที่อยู่ด้านหลังของนายมาหน่อยสิ เด็กคนนั้นทำเงินได้ดีน่าดูเลยล่ะ แถมผู้ว่าจ้างยังบอกอีกว่าจะฆ่าให้ตายแล้วค่อยพากลับไปก็ได้ มันนั้นเป็นงานที่สบายสุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะ โนที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่เข้าใจว่าชายปริศนาคนนี้พูดเรื่องอะไร ชายปริศนาก็ได้เข้ามาโจมตีอยู่เรื่อยๆ โนก็ได้แต่ parry ไปเรื่อยๆ ซึ่งการโจมตีของชายปริศนาและการ parry ของโนนั้นก็เร็วเอามากๆ จนลีนกับอีเนตนั้นมองตามไม่ทัน อีเนตก็ได้บอกกับลีน คุณหนูคะคุณหนูอย่าออกห่างจากตัวของดิฉันนะคะ ทางด้านชายปริศนาก็ได้บอกกับโน แกนี่มันแปลกจังเลยนะ พอพูดจบชายปริศนาก็ได้พุ่งเข้าไปโจมตีโนอีกครั้ง แต่โนก็สามารถ parry เอาไว้ได้ทั้งหมด ชายปริศนาก็บอก นี่ไงมันแปลกจริง ๆ ด้วย มันนั้นช่างน่ารำคาญยิ่งนะ แกนี่มันเกะกะจริง ๆ เอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันจะฆ่าแกก่อนก็แล้วกัน พอพูดจบชายปริศนาก็ได้พุ่งเข้าไปโจมตีโนทันที แต่โนก็สามารถ parry เอาไว้ได้ ซึ่งการโจมตีในครั้งนี้ก็รุนแรงเป็นอย่างมาก ถึงแม้ว่าโนจะ parry เอาไว้ได้ แต่ก็ถูกผลักกระเด็นไปไกล โนนั้นก็แปลกใจทำไมการโจมตีของดาบเล่มเล็ก ๆ มันถึงได้หนักขนาดนี้ หนักพอๆกับการโจมตีของเจ้าวัวยักษ์ก่อนหน้านี้ ไม่สิ อาจจะหนักยิ่งกว่า แต่ชายปริศนานั้นก็เครียดยิ่งกว่า เพราะมีดที่ใช้โจมตีไปเมื่อกี้เกิดหักทำให้เขาต้องเปลี่ยนมีดอีกครั้ง พอเปลี่ยนมีดเสร็จชายปริศนาก็ได้พุ่งเข้าไปโจมตีโนแบบไม่ยั้ง ทางด้านโนก็ลำบากแบบสุดๆ เพราะตอนนี้เขาป้องกันด้วยสัญชาตญาณลำพังแค่ตัวเขาก็แย่พออยู่แล้ว ไหนจะต้องมาคอยห่วงโลโรอีก เขาเลยรับมือกับชายปริศนาได้ไม่เต็มที่ อีกทั้งการโจมตีของชายปริศนาก็รุนแรงมาก จนเกิดแรงสั่นสะเทือนมหาศาลจนไม่มีใครสามารถเข้ามาใกล้ได้เลย อีเนตที่เห็นแบบนั้นก็บอกให้ลีนถอยหลังไปอีกหน่อย เพราะอยู่ตรงนี้มันอันตราย ดูจากรูปร่างหน้าตานั่นแล้ว ชายคนนั้นคือซากศพไม่ผิดแน่ค่ะ ลีนที่ได้ยินแบบนั้นก็งง อะไรคือซากศพงั้นหรอ อีเนตก็บอก ชายคนนั้นคืออดีตนักผจญภัย rank S ซาดูแห่งซากศพ ซึ่งในสมัยก่อนอีเนตได้ไปเจอกับข้อมูลคดีคดีหนึ่ง ซึ่งเป้าหมายในคดีนั้นถูกแจ้งว่าตายไปแล้ว และเมื่อเป็นแบบนั้นทำไมสถานะของคดีจึงถูกระบุว่าอยู่ระหว่างการดำเนินการระอกศักดิ์สิทธิ์ก็ได้บอกกับอีเนตมันนั้นคือซาดูแห่งซากศพ เบื้องหน้าของมันนั้นตายไปแล้ว มันนั้นเป็นชายที่ได้ rank S ตั้งแต่อายุยังน้อย เจ้านั่นชำนาญวิชาเล่นแร่แปรธาตุของคนแคระมาตั้งแต่สมัยยังเด็ก อีกทั้งก็ยังได้รับฉายา Dragon Slayer ตั้งแต่อายุ 13 ด้วย อีเนสที่ได้ยินแบบนั้นก็สงสัย แล้วทำไมคนแบบนั้นถึงได้เป็นเป้าหมายต้องกำจัดระดับ S ด้วยล่ะหกศักดิ์สิทธิ์ก็ได้บอก ในขณะที่เจ้านั่นมีความสามารถมากมาย เจ้านั่นกลับนำมาใช้ไม่ถูกวิธี ก็เหมือนที่ระบุเอาไว้ในเอกสารนั่นแหละ อีเนสพออ่านเอกสารก็พบว่าซาดูนั้นเคยสังหารหมู่พ่อค้าชาวเลนทัวร์จำนวน 36 คน ซึ่งซาดูนั้นก็ฆ่าคนบริสุทธิ์ไปด้วย ไม่ว่าใครจะว่าจ้างให้ทำอะไร ก็ทำหมดถ้าหากเงินถึง เจ้านั่นไม่สนใจเรื่องผิดชอบชั่วดี ขอเพียงแค่ได้เงิน มันนั้นก็ทำได้ทุกอย่าง ทางสมาคมกิลเองก็มีความเห็นว่าให้ถอนสิทธินักผจญภัย แต่มันก็มีคนคัดค้าน เพราะซาดูนั้นเคยทำเรื่องดีๆอยู่เหมือนกัน ซาดูนั้นเคยสังหาร monster ระดับภัยพิบัติด้วยตัวคนเดียวทำให้สุดท้ายการจัดการเรื่องซาดูนั้นมีความเห็นที่แตกต่างกัน เรื่องมันก็เลยเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละ ซาดูแห่งซากศพ มันนั้นไม่มีหลักการไม่มีจิตสำนึก อีกทั้งก็ยังเคยทำให้อาณาจักรอาณาจักรหนึ่งล่มสลายไปแล้วด้วย ซาดูทำตามคำสั่งของนายจ้าง และฆ่าทหารทั้งหมดของอาณาจักรด้วยตัวคนเดียว จากนั้นก็ทำการบุกเข้าไปในวัง และฆ่าราชวงศ์ทั้งหมดทิ้งราวกับทำลายรังของกอบบิน เพราะแบบนั้นทุกคนเลยรับรู้ว่าซาดูนั้นไม่รับรู้ผิดชอบชั่วดีอะไรทั้งนั้น และด้วยค่าหัวมหาศาลที่ซาดูถูกตั้งเอาไว้ทำให้มีนักผจญภัยมากมายเข้าไปท้าทายมัน จนทำให้ซาดูมีกองซากศพไว้ดูเล่น และมีค่าหัวเพิ่มมากขึ้น และนั่นก็เป็นที่มาของฉายาซาดูแห่งซากศพ ตัดมาทางด้านซาดูที่กำลังสู้กับโน ซาดูนั้นก็บ่นที่มีดของเขาถูกทำลายไปแล้วหลายเล่ม โนที่ได้ยินแบบนั้นก็บอก ขอโทษนะที่ทำมีดนายพัง แต่ว่านายเป็นคนเข้ามาโจมตีก่อนเองนะ ซาดูก็บอก ฉันไม่ได้ว่าอะไร ฉันก็แค่แปลกใจ อย่างมิทิว ก็พอเข้าใจว่าทำไมถึงแตก แต่โอริฮากอนหรือว่าดากอนทัดนั้น ปกติมันไม่พังง่ายขนาดนี้ นี่นายเป็นใครกันแน่เนี่ย ทั้งคนทั้งดาบดูท่าทางประหลาด เอาเป็นว่าวันนี้ฉันจะยอมใช้เจ้านี่หน่อยก็แล้วกัน พอพูดจบซาดูก็ได้โยนไม้กางเขนขึ้นไปบนฟ้า จากนั้นไม้กางเขนก็ได้กลายเป็นมีดมากมาย อีเนสที่เห็นแบบนั้นก็รู้จักอาวุธชิ้นนี้เป็นอย่างดี เพราะมันนั้นเป็นอาวุธที่เกิดจากการเล่นแร่แปรธาตุ มันนั้นสามารถทำให้มีดเล่มเดียวแยกออกเป็นมีดหลายพันเล่มได้ ว่ากันว่าการโจมตีนี้สามารถปลิดชีพคนนับร้อยได้ในพริบตา ซึ่งชื่อของท่านี้ก็คือ Silver Cross ซาดูก็ได้ใช้ Silver Cross โจมตีใส่โน โนนั้นก็พยายาม parry แต่ก็ parry ได้ไม่หมด ทำให้มีดบางส่วนพุ่งตรงไปยังโลโร แต่โนก็ได้เอาตัวมาป้องกันโลโรเอาไว้ อีเนสที่เห็นแบบนั้นก็เป็นห่วง หากเป็นแบบนี้ต่อไปสองคนนั้นต้องไม่รอดแน่ๆ อีเนสนั้นก็อยากที่จะเข้าไปช่วย แต่หน้าที่ของเธอคือการปกป้ององค์หญิง เธอจึงต้องใจเย็นและเรียบเรียงลำดับความสำคัญก่อน จากนั้นอีเนสก็ได้หันไปบอกกับลีน ท่านลีนคะ ดิฉันขออนุญาตเข้าไปช่วยท่านโนตามลำพัง ท่านลีนโปรดรอดิฉันอยู่ที่นี่นะคะ พอพูดจบอีเนสก็ได้พุ่งเข้าไปช่วยโนทันที อีเนสได้ใช้ barrier ศักดิ์สิทธิ์ป้องกันการโจมตีของซาดูเอาไว้ ซึ่งที่อีเนสตัดสินใจมาช่วยโน นั่นก็เป็นเพราะโนนั้นเป็นคนมีฝีมือ ถึงขนาดที่สามารถล้มมังกรกบทมิฬได้ด้วยตัวคนเดียว อีกทั้งยังเป็นคนที่สามารถรับมือกับซาดูแห่งซากศพได้ถึงขนาดนี้ ซึ่งไม่มีใครเคยทำได้มาก่อน เธอจึงคิดว่าหากปล่อยให้ชายคนนี้ตายไปตอนนี้ มันจะเป็นการสูญเสียอันใหญ่หลวงต่ออาณาจักรและท่านลีน ซึ่งอีเนสก็ไม่ได้เอาแต่ป้องกัน เธอได้ใช้โล่ศักดิ์สิทธิ์ของเธอโจมตีใส่ซาดูไปด้วย แต่ถึงอย่างนั้นการโจมตีของเธอก็ไม่โดนตัวซาดูเลย อีเนสก็บอกกับโน หากเป็นแบบนี้ต่อไป สถานการณ์คงไม่เปลี่ยนไปแน่ ดิฉันจะเปลี่ยนเป็นตั้งรับ ท่านโนช่วยทำอะไรสักอย่างกับซิลเวอร์ครอสนั่นจะได้ไหมคะ โนที่ได้ยินแบบนั้นก็คิด นี่เราจะทำยังไงดีนะ มีดนับพันที่ล่องลอยได้อย่างอิสระบนฟ้า เมื่อก่อนเราเคยจัดการกับนกที่บินได้เร็วกว่านี้ก็จริง แต่คราวนี้จะใช้อะไรดี ในตอนนั้นโนก็ได้เหลือบไปเห็นเล็บของเจ้ามังกรกบทมิฬที่ตกอยู่ โนที่เห็นแบบนั้นก็เหมือนจะคิดอะไรขึ้นมาได้ โนก็บอกกับอีเนส หากฉันให้สัญญาณเธอช่วยคลายโล่ที่อยู่ด้านหน้าฉันทีนะ อีเนสที่ได้ยินแบบนั้นก็ตอบรับ แต่เธอก็กังวล มันนั้นจะได้ผลจริงๆหรอ โนก็บอก บางทีมันก็น่าจะพอทำอะไรได้แหละ พอพูดจบโนก็ได้ใช้ skill เสริมแกร่งให้กับแขนของตัวเอง และในขณะที่มีดกำลังพุ่งเข้ามาโจมตี โนก็ได้ให้สัญญาณกับอีเนส อีเนสก็ได้เปิดโล่ให้กับโน โนก็ได้ขว้างเล็บของเจ้ามังกรกบทมิฬไปใส่มีดที่กำลังพุ่งเข้ามาหาด้วยท่าปาหินทำให้ซิลเวอร์คลอสแตกละเอียดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย แต่ถึงอย่างนั้นซิลเวอร์คลอสก็ยังเหลืออีกเยอะ โนก็ได้บอกกับอีเนส เดี๋ยวเราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ ซึ่งทั้งสองคนก็ได้ทำลายซิลเวอร์คลอสไปเรื่อยๆ แต่แล้วในตอนนั้นซาดูก็ได้อ้อมเข้ามาโจมตีอีเนสจากทางด้านหลัง แต่โนที่รู้ตัวก็ได้เข้ามา parry เอาไว้ได้ทัน จนทำให้มีดของซาดูหัก โนก็ถาม นี่นายคิดจะทำอะไรน่ะ ซึ่งซาดูนั้นก็ตกใจที่โนสามารถรับการโจมตีนี้ของเขาได้ อีกอย่างมีดนี้คืออดาแมนไทเลยนะ ทำไมมันถึงได้หักได้ ดูท่าคงจะเป็นเพราะดาบเล่มนั้นของแกสินะ โนที่ได้ยินแบบนั้นก็ขอโทษ โทษที ฉันไม่ได้ตั้งใจ นายเป็นคนโจมตีเข้ามาเองนะ ซาดูนั้นก็แปลกใจที่โนสามารถปัดป้องกันโจมตีของเขาได้ ทั้งๆที่เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรก โนก็บอก ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกัน พอดีมันป้องกันได้เองน่ะ ซาดูที่ได้ยินแบบนั้นก็บอก งั้นวันนี้ฉันพอแค่นี้ดีกว่า เสียมิทิวไปตั้งเยอะขนาดนี้ กว่าจะเก็บคืนมาได้คงยุ่งยากแน่ อีกอย่างที่เมืองหลวงในวันนี้ก็มีงานเทศกาลด้วย ดูท่าว่าอาวุธเสียหายขนาดนี้ คงจะต้องยอมแพ้เรื่องทางนั้นแล้วล่ะ อีเนสที่ได้ยินแบบนั้นก็ถาม ที่บอกว่าเมืองหลวงมีงานเทศกาลนี่มันหมายความว่ายังไงกัน ซาดูก็บอก ฉันเองก็ไม่มั่นใจในรายละเอียดเหมือนกัน แต่ดูเหมือนว่าจะมีงานใหญ่เลยล่ะ พอพูดจบซาดูก็จะขอตัวไปก่อน ไปก่อนนะเจ้าคนแปลกหน้า โนที่ได้ยินแบบนั้นก็ตอบรับ ไว้เจอกันใหม่นะ ซาดูที่ได้ยินแบบนั้นก็บอก แกนี่มันประหลาดจริงๆ ซาดูก็ได้บอกกับโลโรรอดตัวไปนะเจ้าเด็กปีศาจ น่าเสียดายจริงๆ หากพาแกกลับไปได้คงจะได้เงินเยอะเลยแท้ๆ พอพูดจบซาดูก็ได้พุ่งเข้ามาโจมตีโลโรอีกครั้ง แต่โนก็ parry เอาไว้ได้ พร้อมกับที่บอก ก็บอกแล้วไงว่าอย่าทำอะไรแบบนี้น่ะ ซาดูนั้นก็บอก นี่ไง ถ้าหากมีเจ้านี่อยู่ฉันคงทำอะไรไม่ได้จริงๆ พอพูดจบก็ได้มีควันสีดำพุ่งออกมารอบๆตัวของซาดู จากนั้นซาดูก็ได้หายไป โนที่เห็นแบบนั้นก็โล่งใจ จากนั้นทั้งสามคนก็มาคุยกัน ที่ซาดูบอกว่าที่เมืองหลวงมีงานเทศกาลมันหมายความว่ายังไงกัน งั้นเอาเป็นว่าพวกเรากลับไปดูที่เมืองหลวงกันหน่อยก็แล้วกัน อีกอย่างถ้ากลับไปที่เมืองหลวงเรื่องของโลโรน่าจะไม่มีปัญหาอะไร แต่แล้วจู่ๆโลโรก็เกิดอาการสั่นกลัว เมื่อกี้พวกคุณบอกว่าพวกคุณมาจากเมืองหลวงอย่างนั้นหรอ โนนั้นก็ตอบรับ มันมีเรื่องอะไรอย่างนั้นหรอ โลโรก็บอกพอดี ผมได้ยินมาว่าเจ้าตัวที่ใหญ่ที่สุดจะไปบุกที่เมืองหลวง หากเป็นแบบนั้นเมืองหลวงคงจบเห่แน่ โนที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่เข้าใจว่าโลโรหมายถึงอะไร ซึ่งลิงกับอิเนสที่ได้ยินแบบนั้น ก็รู้ดีว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้น ลิงก็บอกกับอิเนส งั้นพวกเรารีบกลับเมืองหลวงกันเถอะ อาจารย์โนไม่ว่าอะไรใช่ไหมคะ ซึ่งโนนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่อิเนสก็ไม่ยอม ไม่ได้นะคะองค์หญิง ดิฉันได้รับคำสั่งมาจากท่านเรน แต่ลิงก็บอก ท่านพี่สั่งให้พาฉันหนีไป หากเมืองหลวงเกิดเรื่องอะไรขึ้นสินะอีเนสที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับชะงักลีนก็บอกฉันนั้นพอจะรู้ว่าพี่นั้นคิดอะไรอยู่ฟังนะอีเนสเราจะต้องรีบกลับไปบอกเรื่องนี้ให้กับทุกคนรู้สุดท้ายแล้วหากฉันหนีรอดไปได้คนเดียวมันนั้นก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมาฉันคงจะต้องใช้ชีวิตแบบเผ่าปีศาจที่ต้องหลบซ่อนไปวันๆอีเนสที่ได้ยินแบบนั้นก็ตอบรับงั้นพวกเราจะกลับเมืองหลวงกันโนก็ถามกับโลโรว่าจะเอายังไงจากนี้พวกเราจะไปเมืองหลวงกันนายจะไปด้วยไหมโลโรก็บอกผมจะไปด้วยครับแม้ว่าผมจะทำประโยชน์อะไรให้ไม่ได้แต่คนที่ทำเรื่องพวกนั้นคงจะเป็นพวกพ้องของผมแน่โนที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกงั้นหรอเผ่าปีศาจเองก็เจอเรื่องลำบากมาเยอะเลยนะลีนที่เห็นโนมองไปที่ทุ่งนาอย่างเหม่อลอยก็คิดอาจารย์คงจะเป็นห่วงจิตใจของเด็กคนนี้สินะอาจารย์ช่างเป็นคนที่มีจิตใจกว้างขวางซะเหลือเกินแตกต่างกับเราซึ่งโนนั้นก็กำลังคิดอยากกินเจ้านี่จังเลยแฮะจากนั้นทั้งสี่คนก็พากันมุ่งหน้าไปยังเมืองหลวงซึ่งที่เมืองหลวงในตอนนี้ก็ตกอยู่ในความวุ่นวายในตอนนั้นเรนก็ได้สังเกตเห็นอะไรบางอย่างอยู่บนท้องฟ้าเรนที่เห็นแบบนั้นก็เลยลองใช้ skill Uncover โจมตีใส่ซึ่งก็ปรากฏให้เห็นมังกรสีดำขนาดใหญ่ที่บินอยู่เหนืออาณาจักรเรนที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจมังกรตัวนี้น่าจะเป็นมังกรปีศาจแห่งภัยพิบัติไม่ผิดแน่
まさか黒竜。いや違う。あの桁違いの大きさ、あれは厄災の魔竜。